เอาละครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง meenzagaming เหมือนเดิมนะครับผม กับเกม Cookie Run Oven Break นะครับผม กับโหมด เซอร์ไววัลรัน นะครับ เกมนี้ ไม่สิต้องเรียกว่าโหมดนี้ โหมดนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ มันคือต้องทำภารกิจ เพื่อเก็บเหรียญไอ้นี่ เพื่อแลกกับของต่างๆ นานาบลาบลาบลาว่ากันไป เอาล่ะผมจะลองเล่นสาธิตให้ดูแล้วกัน ผมบอกเลยว่า มีแต่คนเวลเยอะๆ เวลสูงๆทั้งนั้นน่ะ นี่ไงว่าแล้ว สี่สิบห้า สี่สี่ สี่สิบแปด หกสิบสี่ แม่งเวล ห้าสิบ หกสิบขึ้นน่ะ เวลเยอะมาก มีคนเวลแปดสิบด้วย ยอมไม่ได้ โหมดนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเจอ challenge ง่ายก็รอดไป แต่ถ้ายากก็ซวยไป อันนี้ หลบกับดัก ใช้กระโดดเพื่อไปให้เร็วที่สุด อันนี้ง่ายอยู่นะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าวันไหนแบบเจอ mission โหดๆนี่แบบ แทบแทบน้ำตาไหลอ่ะ อันนี้ต้องระวังกับดักนะครับ มันจะมีไอ้ที่มันเหมือนกับ อะไรอะ เหมือนสาหร่ายอะ มา ล้างเราไว้นะครับ ต้องพยายามอย่าโดน นี่ไง เห็นไหม มันจะเหมือนสาหร่าย หรือไม่ก็อะไรสักอย่างนี่แหละ มาฉุดรั้งเราไว้นะครับ ถ้าเราไปโดนใน หน้าตุ๊กตาหมี เก็บบูเตอร์ เราต้องไปให้ถึง เส้นชัยโดยเร็วนะครับ จะลีลาไม่ได้ โอเค หิวเลือด โหมดนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องเลือดนะครับ เรื่องเลือดแทบไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยลด แต่ถ้าแต่ถ้าเจอ mission ไหนที่เลือดมันลดคือจบเห่เลย โอเคมา เปลี่ยน map อันนี้มันกระโดด โดด กระโดดเพื่อให้เร็วขึ้น และแน่นอนนะครับมันจะ random เรื่อยๆ แต่ถ้าวันไหนซวยก็จบเฮตามจากที่พูดนั่นแหละ ไปไป เก็บ ถึงทางแล้วอีกนิดเดียว ถึงถึงถึง โดด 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 ตาแทบลายแล้วนั่นเนี่ย เวลาก็ใกล้หมดด้วย ดึง ดึง ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว โดด โอ้ พลาด โดด ไม่ อีกสิบสองวิ โอเค ถึง ฉิวเฉียด โอ้ยมีคนเข้ารอบเยอะรอบนี้ นี่เพิ่งยกแรกนะครับ ห้าสิบสองเลยเหรอ ห้าสิบสาม ที่ได้เยอะอยู่ คนเข้ารอบเยอะแฮะ เข้าสู่จุดมุ่งหมาย อันนี้ง่ายอยู่นะครับ mission แบบ อันเล็กอันนี้ง่ายแหละ จะพาเราขึ้นโนหนึ่งได้ง่ายนะครับ แต่ผมไปไม่เคยถึงโนหนึ่งสักที ได้แค่อันดับ เจ็ด อันดับแปด ได้แค่นั้นแหละ ถ้าเจอง่ายๆนะ แต่อันแต่ถ้าอันโหดนี่คือสามตาผมก็แพ้แล้ว แบบอย่างบางอันมันให้เก็บเหรียญไม่ก็เยลลี่นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่กวนตีนมาก และเจอซ้ำด้วย โอ้โห อันนี้ต้องขึ้นรถรางนะครับ ขึ้นรถราง เพื่อความรวดเร็ว เพราะเวลาเรามีจำกัดมากๆ แค่สองนาทีเองมั้ง แต่แต่นี่เลือดจะเริ่มลดแล้วนะครับ ลดน้อย ลดน้อยเหมือนไม่ลด เราต้องไปจุดหมายให้ได้โดยเร็ว โอเค ฉิวเฉียบ อึ๊บ โอ้โห ลงบ้าน กด ตามจังหวะไปเดะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาพลาดอันหนึ่ง ไม่เป็นไร เราไม่ได้เอาแต้มอยู่แล้ว โอเค จะถึงครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ ปึ๊บ เก็บ เอาพลาด บ้าเอ้ย พลาดจนได้ ตอนนี้เหลือเวลาแค่สี่สิบกว่าวิเท่านั้น เราต้องรีบ แต่ตอนนี้ใกล้จะถึงจุดฝั่งฝันแล้วนะครับ เร็ว เร็ว อย่าเพิ่งขึ้นบ้านตอนนี้ ไม่ ชิบหายแล้ว ขึ้นนี่ในเวลานี้ บ้าไปเนี่ย เร็ว แค่ยี่สิบกว่าวิเอง ต้องรีบแล้ว ต้องรีบ เร็ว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  แข่งกับเวลา แข่งกับเวลา โอ้โห ไปสิบวิ ไม่ เจ็ด โอเค ถึงวะดิ โอ้โห เกือบ โอ้โห เกือบตาย ฉิวเฉียดพอดี นะครับ สามสิบสี่ ในรอบนี้สามสิบสี่คนเริ่มบีบครับเริ่มบีบ นี่แหละที่ผมพูดถึงเกลียดที่สุดเลย mission เนี่ย ต้องไปถึงจุดหมายพร้อมกับเก็บเยลลี่และได้อันดับสิบหกขึ้นไปอันนี้แหละเกลียดสุดละ อันนี้ผมเจอแต่ทีแทบจะร้องไห้ <gasps> ไม่ ผมว่าคงสุดได้แค่นี้แหละสามยก เอ้ยแต่ไม่แน่ อาจได้เยอะ รอบนี้นะ พลาดละพลาดหลายจุดมาก โอ้ย เราตกหัวมาตำแหน่งตกหวบเลย ตำแหน่งคือตกหวบมาก ชึบ อายพลาด ไม่ไม่ไม่สามสิบแล้วกูจะล้างท้ายเพื่อนละ ผมว่าผมไม่ผ่านชัวร์ด่านนี้ ท้อแท้เนี่ย ท้อแท้กับอันดับที่เห็นแล้วเนี่ย โดด โดด ยี่สิบห้าโอ้โหเขาติดอยู่แค่นี้ให้ตายเถอะ ยี่สิบหกยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ตกหัวไม่เท่าไหร่เฮ้ยโอ้โหยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ตกหวบเลย ตายโอ้โหได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยนะครับ เนี่ยครับประมาณก็ประมาณนี้ครับเซอร์ไวรัน เก็บ นี่จะมีให้สุ่มด้วยถ้างั้น ก่อนปิดคลิป คุกกี้จะได้รับแพทที่ได้รับ แต่ตอนนี้อยากได้ ตัวที่เหมือนหุ่นอวกาศ เพราะผมยังไม่เคยมีนะครับ กับ ตัวมวยด้วย เกลือ เยี่ยม หกสิบซื้ออะไรได้บ้างเอ่ย ห้าร้อยแปดร้อยล็อบบี้ซื้อแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเซอร์ไวรันถ้าถ้าเจอ quest ดีก็รอดไปถ้าเจอ quest ยากก็ซวยไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดี